ภูมิภาคนี้ โดยมีการจำลองพื้นที่การจัดแสดงหุ่นให้ใกล้เคียงบ้านหรือสถานที่ทำงานของบุคคลท่านนั้นๆ เช่น หม่อมหลวงปิ่นมาลากุล นักการศึกษาคนสำคัญ พณท่านศาสตราจารย์สัญญาธรรมศักดิ์ นักกฎหมาย ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ป๋วยอึ้งภากร นักเศรษฐศาสตร์ ผู้วางรากฐานนโยบายเศรษฐกิจของไทย อาจารย์มนตรีตราโมท บรมครูผู้อนุรักษ์ และสืบสานงานดนตรีไทย คุณสืบนาคเสถียร นักอนุรักษ์ธรรมชาติ ซึ่งยอมสละชีพเพื่อรักษาผืนป่า อันเป็นที่รัก แม่ชีเทเรซา พระแม่ของชาวโลก ประธานาธิบดีโฮจิมินห์ วีรบุรุษผู้กอบกู้เอกราชของเวียดนาม เหมาเจ๋อตุงและเติ้งเสี่ยวผิง นักปฏิวัติผู้นำประเทศจีนเป็นต้น ส่วนที่สอง ลานพระสามสมัย จัดแสดงพระพุทธรูปองค์ใหญ่ในสมัยสุโขทัย อยุธยา และเชียงแสน บนลานกว้างท่ามกลางธรรมชาติ และมีป้ายแสดงรายละเอียดของลักษณะพระพุทธรูปของแต่ละสมัยที่แตกต่างกัน พอเดินจากลานพระสามสมัยจะพบกับความสดชื่น จากน้ำตกจำลองและพบถ้ำชาดก ส่วนที่สาม ถ้ำชาดก เป็นการจัดแสดงหุ่นขี้ผึ้งเรื่องราวตามลำดับของพระเวสสันดร ในรูปแบบแสงสีเสียง ทั้งตอนชูชกขอกันหาชาลีจากพระเวสสันดร ตอนชูชกกินจนท้องแตกตาย ส่วนที่สี่ กุฏิพระสงฆ์และหอสวดมนต์ ภายในกุฏิพระสงฆ์จะมีการประดิษฐานหุ่นขี้ผึ้งจำลองพระอริยสงฆ์ผู้มีชื่อเสียง และเป็นที่เคารพบูชาของประชาชน แบ่งเป็นกุฏิพระสงฆ์ภาคกลาง กุฏิพระสงฆ์ภาคเหนือ กุฏิพระสงฆ์ภาคอีสาน กุฏิพระสงฆ์ภาคใต้ และหอสวดมนต์ ส่วนที่ห้า บ้านไทยสี่ภาค เป็นการจำลองบ้านไทยตามลักษณะทางสถาปัตยกรรมที่เด่นชัดจากสี่ภาคในประเทศไทย ทั้งภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน และภาคใต้ ภายในบ้านแต่ละหลังจะจำลองวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยในแต่ละภาคที่สอดคล้องกับสภาพสังคม วัฒนธรรม และสิ่งแวดล้อม ส่วนที่หก ลานพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร จำลองพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร หรือ กวนสิอิมพอศักดิ์ เป็นศิลปะแบบกลาง ปลายสมัยราชวงศ์ซ้องของจีน เป็นพระโพธิสัตว์กวนอิม ท่านั่งมหาราชลีลา ลักษณะเป็นบุรุษเพศ และจุดนี้นะคะก็คือลานพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรซึ่งเป็นจุดสุดท้ายของอุทยานหุ่นขี้ผึ้งสยามเป็นไงคะได้หญิงได้พาชมมาเยอะแยะมากมายเลยน่าสนใจไหมคะถ้าสนใจก็ลองมาเที่ยวกันนะคะ
เธอผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับ มีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยนะเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือน คันในช่องคลอด ฤดูขาวมีกลิ่นเหม็นคาว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับ แถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอ กลัวสามีไปมีเมียน้อยถูกต้องที่สุด
ถูกต้องที่สุด เมื่อผู้หญิงต้องผจญภัยกับปัญหาเหล่านี้ เลือก บี วัน เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป หรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
กลับมาในเบรกสุดท้ายตอนนี้ไปอัปเดตเรื่องราวของเทคโนโลยีไอทีอุปกรณ์กันบ้างดีกว่า
ค่ะ อือหือ
วันนี้จะพาไปอัปเดตเรื่องราวของแท็บเล็ตนะครับกับอีกหนึ่งแบรนด์ที่เราคุ้นเคยกันดี
อ่า
เพราะว่าเราโตมากับโปรแกรมของเขานั่นก็คือ
ค่ะ
Microsoft
ใช่
อ่า Windows อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าทำงานออฟฟิศเนี้ย
สมัยก่อนเนาะยังไม่ค่อยมีอะไรหลากหลาย
อืมใช่ อ่าฮะ
นะครับผมวันนี้เราจะพาไปดูแท็บเล็ตสองรุ่นด้วยกันนะครับผมของ
ค่ะ
Microsoft นั่นก็คือ
อ่าฮะ
Windows อาร์ ที นะครับแล้วก็ Windows แปด Pro นะครับสองรุ่นนี้ก็ถือว่าเพิ่งเปิดตัวออกมาแล้วก็ได้รับการต้อนรับอย่างดี
อืม
เพราะว่ามีรูปลักษณ์ดีไซน์ แล้วก็การใช้งานเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแปลกใหม่ไปจากแบรนด์อื่นๆที่ที่อาจจะได้ใช้กันนะซึ่งเขาเปิดตัวไปล่าสุดก็เมื่อต้นเดือนมิถุนาที่ผ่านมา
ค่ะ ถูกต้อง นะ ใช่ ก็สักพักหนึ่งแล้ว
ถูกต้องนะ
ราคาก็โอเคนะ
ราคาเริ่มต้นเนี่ยก็มีตั้งแต่
ค่ะ
หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาทนะครับไปจนถึงราคา
อือหือ
สองหมื่นสองพันห้าร้อย
ก็โอเคนะ
ซึ่งก็แล้วแต่ความจุก็คืออย่างสามสิบสองจิก
ค่ะ
หกสิบสี่จิกอะไรอย่างเงี้ยครับผมอ่าแล้วก็
อ่า อ่ายิ่งจิกเยอะๆก็ยิ่งแพง
ถูกต้องและที่สำคัญนะครับก็ยังมีคีย์บอร์ดให้ด้วย
อ่าฮะ อ๋อเป็นเป็นแท็บเล็ตก็ได้
สำหรับพิมพ์ไม่ต้องทัชสกรีน
จะใช้เหมือนเป็นโน้ตบุ๊กก็ได้อ๋อ
อ่าถูกต้องนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นรุ่นที่ผลิตออกมาจาก Microsoft แล้วเนี่ยคนให้การตอบรับมากๆเลยนะครับผมอ่ะซึ่งแท็บเล็ตตัวนี้ก็เปิดตัวใต้แบรนด์ของตัวเองนั่นแหละก็คือ Microsoft นั่นเองนะครับซึ่งเขาใช้ชื่อว่า
อือหือน่าสนใจ อ่าฮะ ค่ะ
Microsoft Surface
อ่าซึ่ง
อ่า
Microsoft สอง Face Surface เนี่ยก็แยกเป็นสองรุ่นอย่างที่พี่เตอร์บอก
อืม ถูก ใช่แต่ก็เป็นระบบปฏิบัติการแบบ
เออ
Windows นั่นเอง
อ่าใช้ง่ายนะ
นะเหมือน Microsoft อะไร Windows แปด อะไรอย่างเงี้ย
เครื่องพี ซี อะไรที่ทำงานอย่างใครถ้าทำงานออฟฟิศอยู่แล้วอะไรเงี้ยใช้เนี้ยง่ายแน่นอน
คล้ายๆกัน อืมใช่ซึ่งทั้งสองรุ่นนี้ก็มีความแตกต่างกันที่ขนาดเท่านั้นเอง
อ่าฮะ อ๋อ
ขนาดน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม
นิดนิดหน่อยหน่อยๆ
ถูกต้องนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าวันนี้จะมีให้ดูเป็นรุ่น
อืมอยากเห็นละ
อ่ารู้สึกว่าจะเป็นรุ่นโปรอ่านะเราไปดู
รุ่นโปรเลยใช่ไหม มาถ้าดูค่ะดูทั้งทีต้องดูของแพง
ครับ ชมครับ
ค่ะ
Don't let me close my eyes until I hear your voice. One more time tonight. One more time. 'Cause nothing will seem right if I don't hear your voice. One more time tonight. One more time. One more time. One more time.
อ่า
อ่ะใครอยากจะได้แท็บเล็ตใหม่ๆ แล้วก็อยากจะลองแบรนด์ใหม่ๆดูบ้างนะครับ
ค่ะ จ้ะ
Microsoft นี่ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับที่น่าสนใจราคาไม่แพงด้วยนะครับผมอ่ะไปที่เรื่องราวรถบ้าง
อ่า ใช่เมื่อกี้ของพี่เตอร์เป็นของเล็กๆแท็บเล็ตใช่ไหมของหญิงต้องเป็นของใหญ่
ถูกต้อง ใครตังค์เยอะซื้อแท็บเล็ตแล้วยังตังค์เหลือไปซื้อรถน้องหญิงเลย
ๆหญิงว่าน่าจะซื้อรถก่อนแล้วถ้าตังค์เหลือถึงซื้อแท็บเล็ตนะ
<laughs> เอาเอาเหรอ
อ่ามากับนี่เลยนะคะไม่ธรรมดา
อ่า ครับ
Mercedes-Benz
อื ม
The New E-Class นะคะ Cooper กับ Cabriolet นะคะซึ่งคืออันนี้คือมีสองรุ่นนะอ่า
ครับ
Cooper กับ Cabriolet ถ้ารุ่น Cooper นะคะ Coupe
อืม
เขาบอกว่าเป็นรถสปอร์ตนะคะอ่าแล้วก็
อืม
Cabriolet นะคะก็เป็นรถสปอร์ตเปิดประทุนสี่ที่นั่งเหมือนกันอ่าเขาบอกว่ารุ่นนี้นะคะมีรูปลักษณ์ที่เร้าใจน่าหลงไหลนะคะสมกับที่เป็นสปอร์ตเพราะว่ามีความหรูหราในสไตล์ของ
อืม
Mercedes-Benz
ครับ
อ่าแล้วก็ที่เร้าใจสุดขีดนะคะถ้ารุ่น อี สองร้อย Coupe Sport นะคะแล้วก็ ราคานะคะจะอยู่ที่สามล้านเจ็ดแสนอ่าแต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นของ Cabriolet นะคะก็จะอยู่ที่สามล้านเก้าแสน
อ๋อ
ราคาก็ไล่ๆกันนิดๆหน่อยๆนะคะแล้วเขาบอกว่าจะมีความสวยงามมาก
ครับผม
มีส่วนที่ดึงดูดใจมากก็เป็นกระจังหน้าโคมไฟแบบใหม่นะคะ ด้วยฟังก์ชันของไฟก็เป็นแบบ แอล อี ดี ด้วย
อืม
อ่าแล้วก็รูปลักษณ์ภายในก็หรูหรานะคะ ซึ่งเขาบอกว่ามีหลายจุดเลยแหละ แต่ว่าจะหรูหราขนาดไหนต้องไปดูเลยดีกว่า
ใช่ครับอ่ะไปชมกันเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะใครมีสตังค์นะครับแล้วกำลังมองหารถใหม่ๆนะรถที่ค่อนข้างที่จะเป็นแบบว่ารถราคาค่อนข้างจะ
อือหือ จ้ะ หลักล้านเนาะ
หลักล้านขึ้นหลักหลายล้านเลยอะไรเงี้ยก็อ่ะซื้อไป
มีสี่ล้านอะ เออ
นะมีตังค์เราก็อยากซื้อแต่เราไม่มีตังค์
จ้ะ อีกนิดนึงอีกนิดนึง
<laughs>
คิมคอปทำยอดโอเคไหมช่วงนี้เหรอ
โอ้ย อย่าพูดถึงนะครับอ่ะวันนี้เวลาหมดแล้วแต่ก่อนจะลากันไปต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์ที่
อ่า ค่ะ
เรียกว่าตอนนี้เนี่ยกำลังได้รับการตอบรับจาก
อือหือ
คุณผู้หญิงนะครับ เยอะแยะมากมายรวมถึงดาราและพริตตี้นะครับนั่นก็คือบี
ค่ะ อืม
วัน บี วันเนี่ยมีส่วนผสมของเบต้ากลูแคนแล้วก็แอลกลูตาไทโอนที่จะช่วยบำรุงผิวพรรณของคุณผู้หญิงให้ขาวใสดูดีมีออร่านะครับผมใครอยากได้อยากมีเป็นเจ้าของอยากผิวดีเนี่ยต้องรีบเอ้ยต้องรีบ
จ้ะ อืม ใช่ รีบมาที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะ
ถูกต้องอ่า
แล้วก็เลือกเลยบอกว่า บี วันเท่านั้นอ่า
ใช่ ครับ อ่ะวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ